สวัสดีครับ วันนี้ลุงพอเดินเดิน ไป แต่แถวบ้านนะครับ ก็ ไป เจอดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งสวยงามมาก นะทุกคนก็ชื่นชอบถ้าเห็นดอกไม้ ประเภทนี้ก็คือดอกกล้วยไม้นะครับ ซึ่ง บ้านลุงพอนะพี่ๆน้องๆเนี่ยชื่นชื่นชอบดอกกล้วยไม้มาตั้งแต่สมัยปู่เนตรเรืองชัย นะครับพ่อของลุงพอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ซึ่งท่านได้ เสาะแสวงหาดอกแคทเลียดอกไอ้พวกตระกูลหวายต่างๆเอื้องผึ้งเอื้องคำ นะ มา เพาะเลี้ยงไว้หน้าบ้านเพื่อดูงามนะไม่ได้เพื่อการค้า อยู่ ตอนลุงพอเด็กๆนะครับลุงพอก็เลย รู้จักดอกกล้วยไม้ต่างๆเนี่ย มาตั้งแต่สมัยอายุไม่ถึงสิบปีมั้ง นะครับทีนี้น้องๆก็ได้รับ วัฒนธรรมทางอารมณ์ด้านนี้มานะครับ มันมองแล้วมันชื่นใจ ก็ยังเก็บพันธุ์ไว้นะครับ ไม่ได้ทำเพื่อการค้าหรอกแต่ว่าเก็บรวบรวมแต่เสียดายว่าบางชนิด ที่ปู่เนตรหามาเนี่ยมันก็หายไปนะครับก็พยายามจะหามาเสริมไปเรื่อยๆนะ ป้าปอยุพินไปเที่ยวก็พยายามเอามานะครับมาไว้ที่บ้าน อาอ้อก็เป็นคนรวบรวมนะอาอ้ออาอ้น นะ น้องชายของลุงปอ ทีนี้ไปเห็นที่อาอ้อพอเลี้ยงไว้นะครับ เป็นดอกเอื้องผึ้งนะครับแต่ว่ามันมันเป็นลูกผสมแล้วนะไม่ใช่เอื้องผึ้งป่า แต่ที่ ปู่เนตรเอามาสมัยก่อนก็คือเอื้องเอื้องผึ้งป่าเลยนะครับเอื้องคำเอื้องผึ้งป่า ซึ่งลุงพอก็พยายามจะเสาะหาพันธุ์ดั้งเดิมนะมาเก็บ มาไว้พวกเราได้ดูในสวนป่าเรืองปรัด ก็ยังยังยังจะหาที่ถูกใจไม่ได้นะที่เหมือนกับที่ปู่เนตรเคยเอามาก็พยายามจะหาไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ นึกขึ้นได้นะครับ ว่าเอื้องผึ้งเนี่ย นะที่บานที่อาอ้อเลี้ยงไว้จนบานเดี๋ยวจะให้พวกเราได้ดูเนี่ย นะครับมันมีตำนานเล่านะ มันมีตำนานเล่า ซึ่งระหว่าง สาวเอื้องผึ้งกับหนุ่มจันผา ไปไปดู ต้นไม้ทั้งสองชนิดกันลุง นี่ก็คือดอกเอื้องผึ้งแต่เป็นลูกผสมนะครับเป็นลูกผสมแล้วนะไม่ใช่เอื้องผึ้งป่าที่มาจากป่านะครับ ซึ่ง ลักษณะใบนะ ว่ากันว่าตามตามที่อ่านเจอหรือว่าตามที่สอดแสวงเจอเนี่ยก็บอกว่ามันอยู่ตระกูลหวายเหมือนกันนะครับตระกูลหวายเหมือนกัน นะ ซึ่ง ปกตินี่ นะครับ เอื้องผึ้งเนี่ยจะออกดอก ก็บอกว่าช่วง ธันวาถึงเมษายน นะครับ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวนะ แต่นี่เป็นช่วงฤดูฝนนะเอื้องผึ้งที่เอาพอเลี้ยงไว้นี่มันก็ออกดอกเหมือนกันแต่ก็ไม่ไม่ไม่สวยงามเท่าไหร่ นะครับไม่สวยงามเท่าไหร่ ซึ่ง ว่าเขาว่าว่าเป็นพืชตระกูลหวายนะเป็นกล้วยไม้ตระกูลหวาย ก็ใช่ช่อดอกอะไรก็ออกคล้ายๆกันนี่มันก็หักนิดหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกเอื้องผึ้งถ้าถูกฝนเนี่ย จะบานแค่ สามสี่วันมันก็หมดไปแล้วนะครับจะจะเฉาไปนะเหี่ยวเฉา ซึ่งดูนะครับ ดูลักษณะ ทรงใบนี่นะสวยงามนะจะขึ้น นะขึ้นสวยงามนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นปุ่มตมนะเป็นปุ่มตมแบนๆ นะครับเป็นแบนการเพาะเลี้ยงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ แยกแยกต้นนะนะแยกต้น ออกไปแล้วก็ใส่วัสดุเพาะชำ นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ย ไม่ต้องการน้ำมากนะครับ นะถ้าน้ำมากเนี่ยจะเน่า ดูดอกนะครับดอกสวยงามนะดอกของเอื้องผึ้งนี่สวยงาม นะเอื้องผึ้งนี่สวยงามเลยเห็นไหม นะครับ สีเหลืองสกาตาลุงพอชอบมากนะครับชอบมาก ซึ่ง การขยายพันธุ์นี่เขาก็ถ้าเป็นนักวิทยาการหรือว่านักเล่นกล้วยไม้เขาก็มีการผสมพันธุ์และเพาะ นะครับมีทั้งเพาะเนื้อเยื่อนะเขี่ยเกสร เขี่ยเมล็ดนะผสมเมล็ดไปเพาะใน เลี้ยงโดยวุ้นนะต่างๆนะครับ นี่ก็เราได้เห็นนะเอื้องผึ้งทีนี้ที่ลุงพอบอกว่าสาวเอื้องผึ้ง นะเอ๊ะยังไงมีตำนานนะสาวเอื้องผึ้งกับหนุ่มจันผา ตามที่ตำนานโบราณก็บอกว่า มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันมาก นะครับ รักกันมาก ซึ่ง ชื่อว่า สาวเอื้องผึ้งกับหนุ่มจันผานะนั่นคือคือชื่อของสองคนนี้นะครับรักกันมากนะเป็นคนบนป่าบนดอย นะไม่ได้เป็นคนพื้นราบ นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสองนี่ เป็นคู่รัก ที่รักกันมาก ก็ พอว่างการว่างงานเนี่ยทั้งคู่ก็จะออกไป ตามภาษาคนรักกันนะครับ ก็ไปหาที่สำหรับนั่งคุยกันตามภาษาคนรัก อย่างมีความสุข นะครับ ก็ในป่าในดอยนะบนภูเขาสูงๆเนี่ย ก็มันก็มีที่ที่ นั่งกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี กินลมชมวิวทิวทัศน์สวยงามนะก็ไปที่บริเวณภูเขาลูกหนึ่งที่เป็นหน้าผา นะครับซึ่งเป็นหน้าผา แล้วก็ ทั้งสองเนี่ยกราบฟ้าดินให้ เทพา รักหรือว่า รุกขเทวารุกขเทวีเทวดาผีป่าผีเขาเนี่ยเป็นพยานรักของตัวเองกันก็ได้บนบานศาลกล่าวต่อหน้าหน้าผาต่อหน้าต้นไม้ใหญ่ นะครับ ต่อหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่บริเวณหน้าผาแห่งนั้น ว่าเราจะรักกันตลอดไป นะยั่งยืนตลอดไป นะไม่มีเปลี่ยนใจ นะซึ่งน่าสรรเสริญ ความรักของคู่รักในนักหนานะครับ ทีนี้บังเอิญว่าหนุ่มจันผา นะครับ เป็นคนรัก คู่รักมากนะรักนาง เอื้องผึ้งมากนะครับ รักนางเอื้องผึ้งมาก ผู้ผู้หญิงนี่มันต้องคู่กับดอกไม้นะหนุ่มจันผาว่า เหลือบไปเห็นบริเวณที่หน้าผานะนะหน้าผา สูงชันนะ อยู่ใกล้ๆกับที่ทั้งสองนั่งอยู่ นะครับเห็นดอกไม้ชนิดหนึ่งออกดอกสีเหลืองอร่ามสวยงามช่อโต ก็อยากให้คนรักเนี่ยได้เอามา ประดับ ที่ผมนะประดับที่ผม ที่ศีรษะ ก็จะเสริมความงามของสาววัยรุ่นเนี่ยให้น่าดูยิ่งขึ้นให้น่ารักยิ่งขึ้น ก็ หนุ่มจันผาก็ เดินไปนะครับ เดินไป แล้วก็ปีนขึ้นไป ไม่ฟังเสียงทัดทาน ของสาวเอื้องผึ้งนะครับ ว่าอันตรายนะด้วยความอยากที่ให้คนรักด้วยความที่มีความรักต่อสาวคนรัก นะทำอะไรก็ได้ นะที่ให้คนรักมีความสุขนั่นคือความคิดของหนุ่มจันผา นะครับ ก็ ปีนขึ้นไปนะสักพักก็ เหยียบนะเนื่องจากหน้าผามันสูงชันนะครับ ได้เหยียบหน้าผาเนี่ยพลาด ตกลงไปบนพื้นราบ นะซึ่งหน้าผานี้ได้สูงจากพื้นเยอะ ทำให้หนุ่มจันผาเนี่ย คอหัก และก็เสียชีวิต นะครับเสียชีวิตเหมือนกับเสียชีวิตบูชาความรักเลยนะครับ ทีนี้ สาวเอื้องผึ้ง นะครับเห็นคนรัก ทำเพื่อตัวเอง แล้วก็ตกไป นะไปเก็บ ดอกไม้ชนิดหนึ่งอะดอกไม้ชนิดนั้นแหละเพื่อตัวเองเนี่ย นะก็เกิด ความเสียใจที่คนรักเนี่ยตกหน้าผาตาย นะ ด้วยคำที่ อธิษฐานว่าจะรักกันตลอดไปนะจะรักกันตลอดไปไม่เปลี่ยนใจ นะสาวเอื้องผึ้ง ก็เลยวิ่งเอาหัวเนี่ยนะเอาศีรษะไปชนหน้าผาจนเสียชีวิตตามคู่รักไปดอกไม้ชนิดนั้นแหละนะครับดอกที่หนุ่มจันผาจะเอาให้ คนรักกันแหละเขาก็เลยเรียกชื่อว่าดอกเอื้องผึ้ง นะครับดอกไม้ชนิดนั้นเมื่อก่อนไม่มีชื่อหรอกนะครับเป็นดอกไม้ที่สวยงาม นะ เขาเรียกว่าดอกเอื้องผึ้งซึ่งเป็นดอกไม้ป่าที่สวยงามบริสุทธิ์นะครับเป็นดอกไม้ตำนานในตำนาน คู่รัก สาวสาวเอื้องผึ้งหนุ่มจันผา นะครับ แล้วก็ บริเวณที่ หนุ่มจันผาตกลงไปก็มี ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งก็ เวลาจะออกดอกดอกก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ขึ้นบริเวณภูเขา นะครับภูเขา นะ ขึ้นเกือบทุกภาคแหละแต่ว่าต้องอยู่บริเวณโซนภูเขานะครับเขาเรียกว่า ไม่มีชื่อเหมือนกันนะเขาก็เลยเรียกต้นต้นนั้นแหละนะที่บริเวณที่หนุ่มจันผาตกลงไปเสียชีวิตเรียกว่าต้นจันผา นะครับซึ่งต่อมาก็เป็นไม้ประดับอะไรสวยงาม นะครับต้นจันผา อ่ะไปดูต้นจันผากันนะครับ ครับจริงๆแล้วต้นจันผามีหลายหลากหลายพันธุ์เหมือนกันนะครับ อ่ามาดูข้างบ้านเอา เจียชัยเรืองชัยน้องชัยคนที่ห้าของ ลุงผ.Or แล้วกันนะครับนี่ นี่ก็ถือว่าตระกูลเดียวกันแหละนะแต่ที่ ลุงผ.Or จะให้เราดูก็คือจันผาใหญ่นะครับจันผาใหญ่ ซึ่งเป็นชื่อของหนุ่มจันผาที่ตกลงมาบริเวณต้นไม้ ที่ขึ้นอยู่ เชิงเขานะครับที่ตกหน้าผาลงมานี่ก็คือจันผาใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือจันผาเหมือนกันนะแต่เป็นจันผาเล็กมีจันผาเล็กจันผาทะเลจันเขียวจัน แดง นะมีเยอะแยะจันเหลืองอะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะครับแต่ ลุงผ.Or จะให้พวกเราว่าที่ขึ้นเยอะที่สุดนะครับ ตามตำนานของหนุ่มจันผามันควรจะเป็นจันผานี้นะจันผานี้คือจันผาใหญ่นะครับซึ่งขึ้นบริเวณ ภูเขานะครับบริเวณหิน นะที่ที่มีน้ำ ไม่มากนะครับ น้ำไม่มากแต่ก็ไม่ใช่โซนแห้งแล้งนะครับ ซึ่งจันผาพวกนี้จะออกดอกนะครับพอถึงเวลาก็ออกดอกเหมือนกันนะครับ ซึ่งดูนี่คือจันผาใหญ่นะครับ จันผาใหญ่ใบเป็นใบหอกใบพาย นะครับดูลักษณะใบนะครับเป็นใบหอกใบพาย นะ การขยายพันธุ์นอกจากเอาเมล็ดไปเพาะพันธุ์แล้วเนี่ย เอาต้นแบบเนี้ยนะเอาต้นต้นแบบเนี้ยนะครับ ต้นแบบเนี้ย แยกไปปลูกมันก็ขึ้นนะครับมันก็ขึ้นเหมือนกัน นะขึ้นเหมือนกันแต่ว่าในปัจจุบันนี้ถ้าถ้าเราไม่ซื้อไม่ขอจากเพื่อน นะในอุทยานอะไรก็อย่าไปเอานะผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมาย เอาต้นไม้ออกจากอุทยานอะไรเดี๋ยวนี้มัน มันหายากขึ้นนะครับ ไอ้นี้ <coughs> เอาเพาะเลี้ยงไว้นะครับดู ดูความใหญ่โตของต้นจันผาต้นไม้ในตำนานคู่รัก นะสาวเอื้องผึ้งหนุ่มจันผานะครับสาวเอื้องผึ้งหนุ่มจันผาดู ไอ้นี่ก็เดี๋ยวก็จะ ขยายพันธุ์ไปเข้าไปไว้ในสวนป่าเรืองปรัดและก็บริเวณที่ Lung-Pho-Or กับน้องๆร่วมกันจะสร้าง ที่เก็บ นะที่บูชา ท่าน ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่ย่าพญานาค นะครับ ไว้พวกเราได้มาเคารพบูชากันเนี่ยนะจะประดับไว้ตรงนั้นรู้สึกว่าอาอ้นหรือบรรลุศักดิ์เรืองชัยน้องชายคนที่สี่ของ Lung-Pho-Or นี่จะจะเริ่มลงมือประดับบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับตามตามเวลาที่มีนะ นี่ บริเวณ รังกล้วยไม้นะก็เรียกรังนะไม่ใช่เรือน รังกล้วยไม้ที่อาอ้อ พยายามสะสมไว้นะครับสะสมไว้ ช่วงนี้ดอกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับยังยังยังไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่นะครับ พยายามสะสมไว้นะ จากของดั้งเดิมบ้างหามาใหม่บ้างนะครับนี่ก็คือ ต้นจันผานะครับต้นจันผา เขาเรียกจันผาภูเขาหน้านี้นะครับจันผาใหญ่ นะครับซึ่งถ้าจัดสวนจัดอะไรก็สวยงามนะดูนะครับ เป็นไม้ประดับนะกินไม่ได้ นะแต่ว่า ก็มีคุณสมบัติทางสมุนไพรนะแต่ Lung-Pho แกไม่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 เอามาพูดตรงนี้นะครับไปหากันเอาเองนะว่าจันผานี่เขาใช้ ทำยาสมุนไพรอะไรได้บ้างนะครับนี่คือจันผาใหญ่นะตำนาน สาวเอื้องผึ้งหนุ่มจันผา เอาละครับ คู่รักนี่เราใหญ่ให้แยกกันมันทรมานนึกถึงเรานะครับ คู่รักตามตำนานเนี่ยเดี๋ยว Lung-Pho จะเอาสาวเอื้องผึ้งนะ เอาสาวเอื้องผึ้งให้ไปอยู่กับหนุ่มจันผานะ ทั้งสองเนี่ยเป็นคู่รักอมตะ นะเป็นคู่รักอมตะซึ่งน่าสรรเสริญในความ มั่นคงในความรัก นะ แต่ด้วยเหตุอุบัติเหตุ นะครับทำให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกัน เดี๋ยว Lung-Pho จะเอาสาวเอื้องผึ้ง นะให้ไปอยู่คู่กับหนุ่มจันผา นะเพื่อได้เป็น วิญญาณรักอมตะ นะครับ อ ของตำนานโบราณ นะที่เขาเล่าสืบกันมายังไงก็ Lung-Pho ก็เล่ากันต่อนะ นี่นะครับ มาอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับ สาวเอื้องผึ้งหนุ่มจันผา นะครับ เอาละ ก็คงจะไม่แยกจากกัน นะครับคงจะไม่แยกจากกัน นะ สาวเอื้องผึ้งหนุ่มจันผานะครับ นี่เป็นตำนานคู่รักนะครับ ซึ่ง Lung-Pho-Or ก็ได้ดำเนินการ นะครับ ให้คู่รักทั้งคู่ได้มาอยู่ด้วยกัน นะครับอย่างมีความสุขนะ เอาละครับ ครับคลิปนี้ก็ Lung-Pho-Or ก็ <laughs> เล่านิทาน ให้เราแล้วก็พาชม เอื้องผึ้งและต้นจำผาซึ่งเป็นตำนานคู่ของคู่รัก กันแล้วผมก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละอย่างน้อยก็ได้ความบันเทิง นะครับความบันเทิง ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ ขอให้โชคดี สวัสดีครับ